สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรหมยุทธ์ Tv วันนี้พรหมยุทธ์ Tv จะมานำเสนอข้อมูลของตัวละครที่มีชื่อว่าสวีซานสือนะครับ โดยข้อมูลของตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับสวีซานสือนะครับ เป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อในรุ่นปัจจุบัน มีความอาวุโสเนี่ยเป็นระดับที่สามในกลุ่มนะครับ มีวิญญาณยุทธก็คือโล่กระดองเต่าเชียนหมิงนะครับ แล้วก็พัฒนามาเป็นโล่กระดองเต่าเชียนอู่พัฒนาครั้งสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นโล่กระดองเต่าเชียนอู่ทองคำนะครับ เป็นวิญญาณยุทธสายป้องกันนะครับที่มีองค์ประกอบของธาตุน้ำและก็ธาตุดินชั้นสูงนะ ระดับพลังวิญญาณในตอนจบภาคเนี่ยอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้า นะครับ ฉายาพรหมยุทธ์เต่าทมิฬหรือว่าพรหมยุทธ์ป้องกันนิรันดร์นะครับ มีวงแหวนทั้งหมด เก้า วงนะครับ ประกอบไปด้วยสีเหลือง สอง วง สีม่วง สอง วง สีดำ สอง วง แล้วก็สีแดง สาม วงนะครับ มีจิตพูดคือเต่ากระดองทองอายุ หนึ่งแสน ปีนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติครอบครัวของสวีซานสือนะครับว่ามีความเป็นมายังไงนะครับ สวีซานสือเนี่ยเป็นบุตรชายของเจ้าสำนักเชียนหมิงนะครับ กับองค์หญิงของราชวงศ์โต้หลิงนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในตอนที่สวีซานสือเนี่ยยังเป็นเด็กนะครับ เจ้าสำนักเชียนหมิงเนี่ยต้องการที่จะปลุกพลังสายเลือดของเต่าเชียนอู่นะครับให้กับสวีซานสือนะ โดยมีเงื่อนไขของการปลุกพลังสายเลือดเนี่ยก็คือต้องมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนะครับ และคนที่สำนักจัดหามาให้นั่นก็คือเจียงหนานหนานนั่นเองนะครับซึ่งที่เจียงหนานหนานเนี่ยเธอยอมมารับหน้าที่นี้เพื่อรักษาแม่ที่ป่วยหนักนะครับ แล้วก็ต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนนะ เธอจึงไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องยอมเข้าร่วมพิธีกรรมนะครับ แล้วในตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยยังเป็นเด็กใช่ไหมครับ พิธีกรรมเนี่ยมันจึงยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะจึงเกิดเป็นแผลในใจของเจียงหนานหนานมาจนถึงในปัจจุบันนะครับ อ่า เรามาพูดถึงการปลุกสายเลือดของเต่าเชียนอู่ให้ฟังกันนะครับ เต่าเชียนหมิงเนี่ยเดิมเนี่ยจะเป็นเพียงเต่าดำนะครับ ไม่มีหางที่เป็นงูนะครับ หากต้องการจะปลุกพลังสายเลือดนะครับ ก็คือต้องมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนะครับ จะทำให้มีหางที่เป็นงูเนี่ยงอกออกมาแล้วก็กลายพันธุ์เป็นเต่าเชียนอู่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิญญาณยุทธของสวีซานสือนะครับ เป็นสัตว์เทพนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงทักษะวิญญาณของสวีซานสือนะครับว่ามีทักษะใดกันบ้างนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับเชียนอู่สั่นสะเทือนนะครับ รัศมีสีดำอันทรงพลังแผ่ออกมาจากโล่ทันที ด้วยระยะทางกว่า สิบ ตารางเมตรเปรียบเสมือนโล่นะครับ ความสามารถใหม่นะครับ โล่กระแทกเข้าใส่ศัตรูเกิดรัศมีสีดำรอบตัวศัตรูนะครับ เหมือนกระแสน้ำวนที่พร้อมจะดูดกลืนแล้วก็กระแทกศัตรูนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ทักษะที่สอง ค่ายกลโล่เชียนอู่นะครับ สร้างการป้องกันที่ทับซ้อนกัน ทักษะที่สาม พลังเชียนอู่ ทักษะนี้ไม่ได้ระบุความสามารถไว้นะครับ ทักษะที่สี่ เชียนอู่เปลี่ยนตำแหน่ง สลับที่กับเป้าหมายภายหลังจิตวิญญาณพัฒนาขึ้น สามารถดึงศัตรูเข้ามาอยู่ต่อหน้าได้ด้วยนะครับ ทักษะนี้ ทักษะที่ ห้า การปะทะของเทพเต่า ทักษะนี้ไม่ได้ระบุความสามารถไว้นะครับ ทักษะที่ หก เขตแดนเชวียนอู่ ภายในเขตแดนเนี่ยมีพลังกดขี่ศัตรูทั้งกายภาพและก็จิตวิญญาณนะครับ และสวีซานสือเนี่ยสามารถใช้พลังของโลกเซียนอู่เนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ ทักษะที่ เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ทักษะนี้ก็เป็นกายแท้วิญญาณยุทธของเต่าเซียนอู่นะครับ ทักษะที่ แปด แล้วก็ทักษะที่ เก้า เนี่ยไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าเป็นทักษะแบบไหนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระดูกวิญญาณของสวีซานสือนะครับ สวีซานสือเนี่ยมีกระดูกวิญญาณครบ หก ชิ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ระบุไว้นะครับ แต่ว่ามีระบุไว้ หนึ่ง ชิ้นก็คือกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวนะครับ อายุ หนึ่งแสน ปีนะครับ มาจากเต่ากระดองทองนะครับ ความสามารถของกระดูกวิญญาณชิ้นนี้นะครับ ก็คือการล้างสถานะเชิงลบทั้งหมดนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังจุดที่กำหนดภายในเขตแดนเต่าทมิฬได้ทันทีนะครับ ทักษะเนี่ยทักษะนี้นะครับใช้พลังวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงทักษะอื่นๆเพิ่มเติมของสวีซานสือกันนะครับ เริ่มจากทักษะสายเลือดนะครับ การสืบเชื้อสายเซียนอู่นะครับ ความสามารถนะครับ โลกกลายเป็นของเหลวสีดำหนืดนะครับ พันธนาการแล้วก็หลอมละลายศัตรูนั่นเองนะครับ ทักษะต่อไปนะครับ ทักษะเขตแดนนะครับ เขตแดนเซียนอู่นะครับ ก็คือทักษะที่ หก ของสวีซานสือนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นทักษะลับของสำนักถังนะครับ ก็เป็นพวกวิชากำลังภายในวิชาเสวียนเทียน ฝ่ามือหยกเร้นลับ เคลื่อนไหวดุจเงาพาย แล้วก็นกกระเรียนจับมังกรนะครับ เนตรปีศาจสีม่วง ร้อยศาสตร์ลับนะครับ ทุกวิชาลับพื้นฐานของสำนักถังเนี่ยสวีซานสือเนี่ยก็ได้รับการสืบทอดมาทั้งหมดนะครับ รวมถึงวิชาอาวุธลับของสำนักถังด้วยนะครับ มานะครับ เราจะมาพูดถึงตำแหน่งและก็หน้าที่ของสวีซานสือนะครับ สวีซานสือเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าสำนักถังฝ่ายนอกนะครับ แล้วก็มีบรรดาศักดิ์นะครับ เป็นองค์ชายของอาณาจักรโต้หลิงนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูบทบาทของสวีซานสือในเนื้อเรื่องภาคนี้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในเหตุการณ์ที่จักรวรรดิสุริยันจันทรานะครับ โจมตีราชวงศ์โต้หลิงนะ ทำให้ราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับ สวีซานสือนะครับ ก็ได้กลับมาที่จักรวรรดิโต้หลิงนะครับ แล้วก็เปิดเผยว่าตนเนี่ยเป็นองค์ชายที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดนะครับ เพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วก็กลายเป็นองค์ชายผู้สำเร็จราชการแทนนั่นเองนะครับภายหลังนะครับ เรื่องสงบลงเนี่ยก็ได้สละตำแหน่งองค์ชายผู้สำเร็จราชการนะครับ โดยให้แม่ของตนนะครับกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนนะครับ และให้คำมั่นว่าเมื่อเขาและเจียงหนานหนานเนี่ยมีลูกชายนะครับ จะให้ใช้แซ่สวีนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาจักรวรรดิโต้หลิง เพื่อสืบราชวงศ์ต่อไป แต่แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับ จักรวรรดิโต้หลิงเนี่ยก็พ่ายแพ้สงครามให้กับจักรวรรดิสุริยันจันทรานะครับ แล้วก็ได้ล่มสลายลงไปนั่นเองก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของตัวละครสวีซานสือนะครับ ถ้ามีตรงไหนนะที่ผิดพลาดหรือว่าข้อมูลไม่ตรงกับที่เพื่อนๆรู้มาเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อคนที่เขาไม่รู้เนี่ยจะได้เข้ามาอ่านแล้วก็จะได้รับรู้ไปพร้อมกันนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุทธทีวีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ